เอาออกด่วนจากหิ้งพระที่บ้านสามสิ่งนี้ถ่วงชีวิตติดทั้งเงินขัดโชคลาภ เอาออกด่วนจากหิ้งพระที่บ้านสามสิ่งถ่วงชีวิตติดทั้งเงินขัดโชคลาภต้องรีบแก้ด่วน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อรีบเอาออกสามสิ่งห้ามมีในหิ้งพระถ่วงชีวิตติดทั้งเงินขัดทั้งโชคลาภ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ รีบเอาออกสามสิ่งห้ามมีในหิ้งพระถ่วงชีวิตติดทั้งเงินขัดทั้งโชคลาภ สำหรับชาวพุทธอย่างเราแน่นอนว่าการย้ายเข้าบ้านใหม่เข้าห้องใหม่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระ เรามักจะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้านตามความเชื่อของแต่ละบุคคลและมักจะเจอปัญหาเดียวกันนั่นก็คือไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหน หิ้งพระที่ตั้งควรหันไปทางทิศไหนถึงจะดีและมีทิศไหนบ้างที่ไม่ควรหันหิ้งพระไป ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงสามสิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านหากวางผิดที่อาจนำพาสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน สามสิ่งที่ต้องห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านมีตรงไหนบ้างมาดูกันค่ะเนื้อหาต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ถ้าคิดว่าใครจะทำตามก็ไม่เป็นการเสียหายค่ะ วางตำแหน่งผิดชีวิตเปลี่ยน ตำแหน่งที่เหมาะสมของการวางหิ้งพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านลองทำตามดูค่ะ เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาไว้ในบ้านเสมอ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาคนในบ้าน และเพิ่มความเป็นสิริมงคล แต่บางคนอาจจะไหว้พระทุกวันสวดมนต์ทุกวันแต่ก็ยังพบกับเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราวางหิ้งพระผิดจุดในบ้านหรือเปล่าแทนที่จะหนุนนำความเจริญกลับกลายเป็นถ่วงชีวิตและขัดโชคลาภ สำหรับเรื่อง 3 ตำแหน่งที่เป็นข้อห้ามในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผิดและทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนทันที ข้อ 1 การวางหิ้งพระหันหน้าไปทางหลังบ้านของเรา หรือการวางหิ้งพระ ไปทางระเบียง ในกรณีที่เราอยู่คอนโด บางทีเราหันหิ้งพระหันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกไปทางหลังระเบียง ห้องคอนโด เช่นเดียวกันกับบ้าน ก็หันไปทางหลังบ้าน ไม่ได้เหมือนกัน เลือกทิศให้ถูกค่ะ ถึงแม้บางคนบอกว่าทิศหลังบ้านเป็นทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีที่สุด ต้องบอกเลยว่าการหันไปทางหลังบ้าน เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหลังให้เรา เวลาเราไปขอความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเรา ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ใครที่มีปัญหาหนี้สิน มีปัญหาล้มละลาย หรือใครที่จมกับปัญหา พอแก้ปัญหานี้ได้ ปัญหาเก่าก็มา ชีวิตเครียดตลอด นอนก็นอนไม่ค่อยหลับ ให้คุณสังเกตว่า หิ้งพระ โต๊ะหมู่บูชาที่เราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ถ้าหิ้งหรือโต๊ะมีการบิน การเบี้ยว การแตก การร้าว หรือถลอก หรือบางคนเวลาเราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราวางบนโต๊ะสี่ขาที่มีพื้นที่โล่ง อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องวางพื้นที่ข้างล่าง แข็งแรงและทึบ จะช่วยให้การเงินของเรานั้นแข็งแรง แต่ถ้าใครวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนโต๊ะ ทางที่โต๊ะเบี้ยว โต๊ะแตก ให้คุณเปลี่ยนโต๊ะค่ะ ไม่ฉะนั้น ชีวิตของคุณนั้นจะตกต่ำและประสบอยู่กับปัญหา ข้อที่ 3 เราต้องมาดูว่าหิ้งพระของเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนหิ้งพระ หรือไม่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแยกโต๊ะตั้ง สิ่งแรกก็คือ 1. เศียรปู่ฤาษี 2. พระราหู 3. ท้าวเวสสุวรรณ อาจจะตั้งแอบกันคืออาจจะเป็นโต๊ะหรืออาจจะเป็นอีกช่องหนึ่งไป อย่าให้มาอยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกันกับพระพุทธรูป พระสงฆ์และพระมหากษัตริย์ รวมถึงไม่ควรนำรูปบรรพบุรุษมาวางบนหิ้งพระ ควรจะวางอีกมุมหนึ่ง และกุมาร นางกวักก็เช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือ3สิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองไปเช็คดูนะคะว่าเรามีอะไรที่เราผิดพลาดหรือเปล่า หรือเรามีอะไรที่เราพอจะแก้ไขได้หรือเปล่า คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิด เพราะคุณไม่ได้มีการศึกษาในด้านนี้มา แต่ถ้ารู้แล้วอยากให้ทุกท่านนั้นปรับเปลี่ยนให้ถูกต้อง เพื่อที่เราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตค่ะ ลำดับต่อไปคือเรื่อง สิ่งของที่ต้องห้าม วางบนหิ้งพระเด็ดขาด ห้ามสิ่งของข้อที่1ข้อ1ห้ามวางดอกไม้ที่แห้งและเหี่ยวเฉา ถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระสิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียน การตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นกุศลแล้ว สิ่งที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลย นั่นคือดอกไม้ที่ใช้ในการสักการะบูชา โดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเลือกใช้บูชาพระ นั้นจะต้องเป็นดอกไม้ที่สด ใหม่และสวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกดอกไม้ที่งดงามเป็นพิเศษ เพื่อมาถวายหรือบูชาต่อพระ โดยมีความเชื่อว่าดอกไม้ถวายพระจะต้องงามๆเพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตเราสวยงามตามไปด้วย ดังดอกไม้ หากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉามา ชีวิตก็จะโรยราตามดอกไม้ด้วยเช่นกัน แต่นั่นก็เพียงความเชื่อของคนที่สืบทอดกันมา นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกมากมายที่เกี่ยวกับการเลือกดอกไม้แต่ละชนิดมาถวาย หรือบูชาพระด้วยค่ะ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ บุคคลผู้บูชาด้วยดอกไม้ที่มีสีสวย เช่นบูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปในภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไร ก็ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดี มีรูปสวย แต่คุณภาพไม่ดี ดังสุภาษิตว่า สวยแต่รูป จูบไม่หอม บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอม ต่อไปในภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไร ก็ล้วนมีคุณภาพดี แต่รูปร่างลักษณะไม่สวยไม่งดงาม ดังสุภาษิตว่า ถึงรูปชั่วตัวดำ แต่น้ำใจดี บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้กำลังสดชื่น ต่อไปในภายหน้า ผู้นั้นจะได้อะไร ก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำเหี่ยวแห้งต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของเก่าๆเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆเป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้ว ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ สำหรับดอกไม้บูชาที่เหี่ยวแห้งไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่ถวายหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาทั้งที่เป็นแบบพวงมาลัยหรือดอกบัวดอกกล้วยไม้ที่ถวายในเจกัน ไม่ควรนำไปทิ้งถังขยะควรนำไปปล่อยที่แม่น้ำโดยตั้งจิตกล่าวว่า ข้าแต่พระแม่คงคาบัดนี้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลได้นำดอกไม้บูชาที่หิ้งพระที่บ้านของข้าพเจ้าซึ่งเหี่ยวเฉาแล้ว มาทำการจำเริญที่แม่น้ำหรือลำคลองแห่งนี้ขอพระแม่คงคาทรงโปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้ทำการจำเริญพวงมาลัยดอกไม้เหล่านี้ด้วยเธอ หากไม่สะดวกที่แม่น้ำก็อาจนำไปวางไว้โคนต้นไม้ก็ได้ค่ะโดยทำการขออนุญาตพระแม่ธรณีก่อนเช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นสิ่งของชนิดที่สองคือ ข้อ 2 ห้ามวางองค์เทพต่างๆรวมกันบนหิ้งพระในการบูชาให้แยกโต๊ะจากหิ้งพระพุทธรูปตั้งหาก เพราะว่าบนหิ้งพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่เจ้าของบ้านเคารพบูชาตั้งแต่พระพุทธรูปรูปเหมือนหลวงปู่ รูปปั้นราชการต่างๆวัตถุมงคลที่ได้รับการปลุกเสกมาจากพระอาจารย์ชื่อดังวางสะสมกันนานเข้าจนลำดับไม่ถูกว่าควรจะตั้งจัดหิ้งพระอย่างไรให้เหมาะสม โดยวันนี้เราจะมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่ควรวางตามลำดับความสำคัญดังนี้คือ ลำดับที่หนึ่งคือพระพุทธรูปควรวางพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าหรือพระองค์ใหญ่ๆเช่นพระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธรพระแก้วมรกตเป็นต้นไว้เป็นประธานซึ่งอยู่ด้านบนสุดค่ะ ข้อ 2 พระอรหันต์ลำดับต่อไปเป็นตำแหน่งรองลงมาจะเป็นตำแหน่งของพระอรหันต์ผู้เป็นสาวกในยุคพุทธกาลเช่นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเป็นต้น ข้อ 3 พระอริยสงฆ์ต่อมาในตำแหน่งรองลงมาถัดจากพระอรหันต์เป็นตำแหน่งของพระอริยสงฆ์หรือพระเกจิอาจารย์เช่นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงพ่อโตวัดระฆังเป็นต้นทั้งนี้สามารถวางได้ทั้งเหรียญและรูปภาพ ข้อ 4 พระพุทธรูปพระมหากษัตริย์ไทย ขั้นต่อมาควรวางพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทยผู้ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ข้อ 5 วีรบุรุษและวีรสตรีของคนไทยในอดีต ขั้นต่อมาเป็นตำแหน่งของวีรบุรุษวีรสตรีของไทยในอดีตซึ่งถือว่ามีความสำคัญกับคนไทยเช่นกันค่ะ ข้อ 6 ในส่วนขององค์เทพเช่นพระแม่กวนอิมพระศิวะพระสังกัจจายพระพิฆเนศหากแยกโต๊ะจากพระพุทธรูปไม่ได้ก็ควรวางไว้ต่ำกว่าโดยให้อยู่สูงกว่าพระเกจิอาจารย์ นอกจากนี้ในส่วนของกุมารทองและนางกวักก็ไม่ควรวางรวมกันไว้ในโต๊ะหมู่บูชาเดียวกันเพราะถือว่าเป็นของทางไสยศาสตร์แต่หากต้องการวางรวมกันจริงๆก็ควรวางไว้ด้านล่างสุดนะคะ ต่อไป เป็นสิ่งของที่ต้องห้ามวางชนิดที่ 3 คือ ข้อ 3 ห้ามนำพระพุทธรูปปั้นแตกไว้ในบ้านคนโบราณท่านห้ามนำพระหรือรูปปั้นอะไรแตกๆหักๆเข้ามาไว้ในบ้าน พระหรือรูปปั้นที่แตกหักแล้วไม่ควรเก็บมาไว้ในบ้าน เพราะจะทำให้ครอบครัวเกิดความแตกแยกวุ่นวายเมื่อเกิดแตกหักถือว่าเป็นลางร้ายเป็นเรื่องไม่ดีควรจะนำไปเก็บไว้นอกบ้านขืนเก็บไว้ในบ้านจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีเช่นเกิดการทะเลาะวิวาทของผู้คนในบ้านทำให้อยู่กันอย่างไม่เป็นสุขฉะนั้นแล้วอย่าได้เก็บเอาไว้ในบ้าน เคยได้อ่านเรื่องเล่าในทำนองว่าท่านผู้หนึ่งได้พระบูชาหรือพระพุทธรูปมาองค์หนึ่งซึ่งมีรอยชำรุดบางแห่ง ภายหลังที่ได้พระองค์นั้นมา บูชาที่บ้านแล้วปรากฏว่าคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านผู้นั้นจึงนำพระชำรุดไปคืนเจ้าของ เจ้าของนำพระชำรุดนั้นไปถวายวัดแห่งหนึ่ง นับตั้งแต่ที่ท่านเจ้าโอวาทได้พระชำรุดมาได้ไม่นาน พระในวัดก็ทะเลาะกัน แบ่งกันเป็นก๊กเป็นพวก ไม่รักใคร่กันดังแต่ก่อน จนท่านเจ้าอาวาสต้องนำพระชำรุดนั้นไปคืนเจ้าของโดยเร็ว เจ้าของนำพระชำรุดให้ผู้อื่นต่อไป แต่ขาดการติดต่อกัน จึงไม่ทราบว่าคนที่ได้พระชำรุดไปบูชาเป็นคนสุดท้าย จะเผชิญกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เรื่องนี้ก็นับว่าแปลก น่าจะมีการพิสูจน์ให้จริง เห็นเท็จกันสักที ความมุ่งหมายที่แท้จริง ห้ามนำพระพุทธรูปปั้นแตกไว้ในบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากเศษวัสดุที่สร้างพระปั้นที่อาจจะบาดเท้าบาดมือได้ อีกอย่างหนึ่ง พระหรือรูปปั้นที่แตกหักแล้วนั้น ดูแล้วไม่สวยงาม ไม่น่านับถือ เพราะของที่เคารพบูชา ควรจะครบสมบูรณ์ ถึงจะเป็นมงคล ฉะนั้นแล้วโบราณถึงออกอุบาย ห้ามนำพระหรือรูปปั้นบูชาชำรุดมาไว้ในบ้านค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ นี่คือการเรียงลำดับสิ่งที่ควรเคารพบูชาบนหิ้งพระก็ไม่ได้กำหนดตายตัว แต่ที่สำคัญคือหลังจากตั้งหิ้งพระ พระบูชาแล้ว ต้องทำความสะอาดหิ้งพระอยู่เสมอ หมั่นดูแล เปลี่ยนน้ำในแจกัน อย่าปล่อยให้ดอกไม้แห้งเฉา ไม่มีชีวิตชีวา อยู่บนหิ้ง เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ฝุ่นที่เกาะหนาบริเวณหิ้ง และดอกไม้แห้ง อาจจะส่งผลกับระบบทางเดินหายใจได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม เนื้อหาจุดที่เหมาะในการจัดตั้ง เราก็รู้แล้ว แต่อย่าลืม สวดมนต์ ไหว้พระให้จิตใจแจ่มใส ก่อให้เกิดสมาธิ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ที่ตั้งหิ้งพระบูชากันนะคะ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องบางเรื่องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ
ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หากท่านใด ร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นธรรมทานสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเธอ สาธุ สาธุ สาธุ
นี่คือความรู้สาระดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ